คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์จะพาพี่น้อง FC ตามต่อแนวทางเลขของพี่ส้มระยองได้อครับผม ครับงวดว่างหันเลขของพี่ส้มระยองกับ ไปเข่าเลขล่างนะพี่น้องเนาะเด่น5ครับผม จับคู่05ครับผมขึ้นบนครับไม่ต้องกลับเลยครับผม เลข ความฝันพี่ส้มกับ195ครับผม กับเกือบจะเป็นเลขหมุนนะพี่น้องเนาะตัวหนาครับผม159 195ครับ ส่วนเลข ถ่ายกัน เกือบเพื่อกันพี่น้องครับผม79ครับผม279ครับ เดี๋ยวสำหรับแนวทางเลขพี่ส้มงวดวันที่1สิงหาคมไปรับชมนำกันเด้อครับผมครับ เพื่อได้โชว์ได้รับกับพี่ส้มระยองนะพี่น้องเนาะครับก่อนที่เบิ่งแนวทางของพี่ส้มระยอง แอดมินกองมาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพี่ส้มระยองเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับกองมาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับผม ก็เช่นเคยนะครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขพี่ส้มระยองนะพี่น้องเนาะ พี่ส้มกับมีเลขพิเศษมาฝากความนะครับผมเดี๋ยวไปรับชมในคลิปกันเลยครับ พี่ส้มครับแอดมินก็มาเชียร์สวัสดีพี่ส้มครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับพี่ส้มสบายดีนะครับผม
สบายดีค่ะ
ครับ ก็ มาตามต่อแนวทางเช่นเคยครับพี่ส้ม หลังจากงวดที่แล้ว
ค่ะ
เข้าล่างนะพี่ส้มเนาะครับผม
ค่ะ
เด่น5ล่างครับผม จับคู่05ขึ้นบนเลยครับ
<laughs>
<laughs> ครับผม05เต็มๆเลยครับพี่น้องแต่เป็นบน ครับ เลขมันสลับ
ใช่แล้ว
ให้
แล้วข้างบนนะคะสามตัว มันไปออกเลขหมุนเลขท้ายสามตัวล่างอ่ะ
อ๋อครับผม
แล้วก็เลขฝันก็ไปออกสามตัวหน้า ซึ่งสลับกันหน่อย195ใช่ไหม 159
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ แล้วก็279แต่พี่เน้น79กับ29แล้วก็
ครับ
ค่ะ
ไปออกเลขตัวท้ายกับตัวหน้าด้วยครับผม
<laughs>
แต่ว่าเลขล่างนี่เด่น5จับคู่05ครับผม
ค่ะ
ขึ้นบน ครับ เห็นพี่ส้มไปทำบุญเหรอครับช่วงนี้
ค่ะพี่ไปทำบุญมาค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวจะมีเลขเด็ดให้ด้วยนะคะก็
โอ้ครับผม
เป็นการเสี่ยงโชคอะค่ะ
ครับ
ของปู่
ก็งวดวันที่1 สิงหาคมก็มาตามต่อกับแนวทางเลขพี่ส้มครับผม ครับก็พร้อมแล้วครับผมสำหรับ งวดนี้พี่ส้ม
ค่ะเลขตั้งหลักก่อนเลยนะคะ
ครับผม
5
5
6
6
7
7
9
9
8
8
2ค่ะ
2ครับผม ครับ
เน้นบนนะคะ
ครับผม เน้นบน
เลขเด่นค่ะ9ค่ะรอง7ค่ะ
9 ลอง 7ครับผม9 ลอง 7
จับคู่ค่ะ
ครับผม จับคู่
75
75
95
95
85
85
92
92
91
91
52ค่ะ
52ครับผม
เน้นค่ะ
เน้น
75
75
95
95
85
85
92ค่ะ
92ครับผม4หาง4 ตัว
ค่ะ
ครับพี่ส้ม
3ตัวนะคะพี่จับคู่ให้4หางนะคะ
3ตัวครับผม
ขออนุญาตนะคะ
ครับพี่ส้ม งวดที่แล้วเข้าเลขท้ายนะครับผม
ค่ะ
ครับ
195
195ครับพี่ส้ม
795
795
792
792
275
275ครับ
เน้น795 792ค่ะ
795 792ครับผม
ค่ะแล้วก็195
ครับ ตามตัวเดิมเนาะพี่ส้มเนาะ
ค่ะ
ตามเลขฝัน
เพราะว่าค่ะเพราะว่าพี่อ่ะ มีความรู้สึกว่าเลขเนี้ยค่ะ ซึ่งพี่ไปเสี่ยงโชคมาค่ะไปไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณน่ะ
ครับ ครับผม ครับ
มันเป็นเลข951ค่ะเป็นเลขคู่ค่ะเดี๋ยวพี่จะส่งถ่ายพี่ถ่ายคลิปอะเนาะเดี๋ยวพี่จะส่งรูปไปให้ก้าวมาเชียร์ค่ะให้แอดมินดูก็ได้นะคะ
โอ้ ครับผมเดี๋ยวผมลงให้FC ดู ครับ
ค่ะได้ค่ะ
อ๋อเป็นเลขธูป
ค่ะเป็นปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดกู้ค่ะนนทบุรีอะค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ แล้วก็เหลือเชื่อมากเลยนะคะเดี๋ยวพี่ขอบอกอีกนิดนึงคือว่าแล้วพี่ก็ไปไหว้ปู่เจ้าสำโรงอะค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นเลขธูปอะก็เป็นเลข285
อ๋อ
เนี่ยแหละค่ะมันพี่เหลือเชื่อมากเลยอะและเลขคำนวณพี่เนี่ยคือมันไม่เกี่ยวกันค่ะค
ครับผม
ืออันนั้นคือพี่ไปจุดธูปพี่ไปเลือกธูปนะไปนับธูปแล้วก็พี่ก็ปักอธิษฐานขอท่าน ซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่าเลขธูปมันจะออกเลขตัวเลขอะไรเพราะพี่ก็มีพี่ถ่ายคลิปไว้ใส่รูปภาพไว้ให้ดูด้วยค่ะ
ครับพี่ส้ม
ค่ะ
พี่ส้มผมถามหน่อยครับปู่เจ้าสำโรงนี่อยู่ตรงไหนครับผม
อ๋อ
ท่าน
ก็อยู่ วัดกู้อะค่ะซึ่งที่มีพระแม่นางเรือล่มอะค่ะที่ว่าดังๆอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อยู่ที่เดียวกันเลยใช่ไหมครับผม
ที่เดียวกันเลยค่ะ
อ๋อผมเคยไปอยู่พี่ส้มแต่ว่าผมไม่ได้ไปขอปู่เจ้าสำโรง
อ๋อ
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
โอเคพี่ส้มเดี๋ยว เลขธูปเดี๋ยวผมลงให้ครับผม ให้พี่น้อง FC ดูครับ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็เลขล่างนะพี่ส้มเนาะ
ค่ะเลขล่างนี่คือ พี่ให้พี่เน้น6 รอง 5นะคะ
6 รอง 5
ค่ะ
ครับผม
16
16
26
26
36
36
46
46
56
56
96ค่ะ
96ครับผม ครับ พี่ส้ม เน้น6ด้วยครับพี่น้อง
ค่ะ มั่นใจค่ะ
ครับผม ตัวเน้นนะพี่ครับผม
36
36
26
26
16ค่ะ
16ครับผม ครับ โอ้เป็นเลขที่สวยงามมากพี่น้องเนาะทั้งบนทั้งล่าง <laughs> ครับ ก็ ชอบเลขของปู่เจ้าสำโรงพี่ส้ม
ค่ะ คือพี่ใช่พี่โอ้โหน้องพี่พูดแล้วขนลุกเลยอ่ะ
285 ครับ
คือ เออคือแอดมิน9มาเชียร์คะคือเหลือเชื่อมากเลยนะคะพี่ก็ไม่รู้ว่าอาจปู่อาจจะเมตตาอาจจะให้ก็ได้เพราะว่าพี่ขอเผื่อ FC ช่องของน้องด้วยแล้วก็ของพี่ด้วย
ครับผมขอบคุณครับผม
และตัวเลขนี่พี่ก็ไม่ได้คิดว่าจะออกเลขตามที่พี่คำนวณไม่ได้คิดเลยนะคะแต่พี่แค่ขอพรจากท่านนะคะให้ท่านให้
ครับ
พี่ก็จุดธูปแหละแล้วก็เลขธูปก็มาตามนั้นนะคะ
ครับพี่ ครับ คือทวนอีกครั้งหนึ่งเลขธูปปู่ท้าวเวสสุวรรณได้
ค่ะ
เท่าไหร่นะพี่ส้ม
เลขธูปปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
ครับ
9951ค่ะ
951
ค่ะ
แล้วปู่เจ้าสำโรงนะครับ
ปู่เจ้าสำโรงนี่285ค่ะ
เนี่ยครับผม285เนี่ยครับ เลข สวยมากเลยครับพี่ส้ม เอาพี่น้องกับพิจารณาเบิ้งนะครับผมกับแนวทางบ่ว่าเลข คำนวณครับผมหัวบังหันกับ เข่าลางนะพี่น้องเนาะ พี่ส้มให้เด่น5จับคู่05แล้วก็ เข่าเลขหมุน หน้าหลังพร้อมพี่น้องเนาะสลับนิดหน่อย ครับสำหรับงวดวันที่1สิงหาคมกับ พิจารณาเบิ้งได้ครับผมพี่ส้มก็มี เลขทั้งคำนวณทั้งเลข ถูกมาฝากพร้อมนะพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภพี่น้อง FC ครับผม ครับพี่ส้มครับ แอดมินเก้ามาเชียร์ก็
ค่ะ
ขอบคุณพี่ส้มอย่างสูงเนอะครับผมที่ นำเสนอแนวทางให้กับเก้ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับผมครับวันนี้ก็ขอให้ปังเข้าครับผม
ค่ะ
ครับ ก็ให้มีความสุขนะพี่ส้มนะครับผมครับ
ค่ะเช่นกันนะคะ
ครับ พี่ส้ม แอดมินก็มาเชียร์ก็จะรบกวนพี่ส้มเท่านี้นะครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องครับผมกับพิจารณาเบื้องเด้อครับผมสำหรับแนวทางเลขของพี่ส้มระยองนะพี่น้องเนาะครับผมบ่ว่าเลขคำนวณแล้วก็เลขธูป ปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ปู่เจ้าสำโรงครับผมเป็นเลขที่งามนะพี่น้องเนาะ แอดมินก็มาเชียร์กับคิดมักที่ครับผมบ่ว่าเลขคำนวณหรือว่าเลขธูปของพี่ส้มระยองก็ลอง พิจารณาเบิ่งเด้อครับผมติดไว้จักหน่อยนะพี่น้องเนาะครับผมท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ถูกหวยแล้วเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่1สิงหาคม65สุขสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ